ในความส่วนตัวผมก็ต้องห่วงน้องผม แต่ในความรับผิดชอบผม ก็ต้องทำอย่างที่ผมบอกไง เอาเอาระเบียบเอากติกาทุกคนรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว
ในในความรู้สึกคือมั่นใจว่าน้องของตัวเองเนี่ยจะไม่
เอาละคุณไม่ต้องพูดผมผมเป็นเรื่อง คือผมโตด้วยกันมานะแต่จะผิดจะถูกถ้าผิดก็ต้องยอมรับ ถ้าไม่ผิดก็โอเคก็ทำงานไป ก็ไปหาคนผิดมาลงโทษ ก็เป็นอย่างนั้นเองอ่ะก็เท่านั้นแหละ ไม่อะไรกันนักหนา แล้วรับผิดชอบทางการเมืองบอกต้องรับผิดชอบตั้งแต่วันนี้อ่ะมันมันชัดเจนหรือยังอ่ะ ว่ามันผิดตรงไหนอ่ะที่ผมบอกไง รายรับรายจ่ายงบต่างๆการก่อสร้าง จะพระเพ้ออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาสั่งให้ไป เรียกเขาคิวมาหรือเปล่าก็ไม่ไม่รู้อีก มันเป็นที่ไอ้คนนั้นหรือเปล่าไปเรียกเขาคิวก็ไปสอบมา ไปดูทางข้อกฎหมายผมไม่รู้ หลายคนก็พูดเหมือนตรงกันเลยไอ้นี่ผิดไอ้นี่ไม่ผิดอะไรไม่รู้